วันที่ สิบเก้า เมษายน น้อมรำลึกในพระปรีชาสามารถในหลวงรัชกาลที่ เก้า เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน พศ สองพันห้าร้อยเก้า พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรทรงเรือใบฝีพระหัตถ์ประเภทโอเค ขนาด สิบสาม ฟุต ชื่อเวคา จากวังไกลกังวล อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มายังหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี พระองค์ทรงใช้พระวิริยะอุตสาหะในการทรงเรือใบฝ่าคลื่นลมระยะทางกว่า หกสิบ ไมล์ทะเล เพียงลำพังพระองค์เดียวทรงใช้เวลาในการแล่นใบรวม สิบเจ็ด ชั่วโมง ซึ่งเมื่อเสด็จถึงอ่าวเตยงาม ทรงฉลองพระองค์ชุดทหารนาวิกโยธิน เสด็จนำธงราชนาวิกโยธินมาปักไว้เหนือยอดก้อนหินที่ชายหาดของอ่าวเตยงาม ภายในหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินอำเภอสัตหีบ ท่ามกลางข้าราชการทหารและครอบครัวตลอดถึงพระสงฆ์นิกรชาวไทยที่เฝ้ารอรับเสด็จ และพระองค์ยังทรงลงพระปรมาภิไธยบนแผ่นจารึกว่า ณที่นี้พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชจอมทัพ